สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับพวกเราช่อง CHAOS Station กันนะครับ ก็วันนี้นะครับมาพบกับช่วงใหม่ของพวกเรานะครับ คือช่วงนั่งเหลานั่นเองนะครับ ก็คือเป็นช่วงที่พวกเราจะมานั่งเล่าประสบการณ์ต่างๆ ของพวกเราให้ฟังนั่นเองนะครับ
นั่งเหลา
ก็วันนี้นะครับผมจะมาเล่าเกี่ยวกับการเป็นเด็กซิ่วของผมนั่นเองนะครับ โดยนะครับเริ่มต้นมาจากที่ผมนะครับเป็นเด็กวงโยแล้วก็เป็นเด็กในวงดนตรีลูกทุ่งของ <coughs> โรงเรียนกำแพงเพชรพิทยาคมนะครับ แล้วก็ผมก็เล่นดนตรีมาตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ ก็เลยคิดว่าแบบ เราจะโตขึ้นแล้วเราจะทำอะไร เราจะเอาดนตรีไปทำอะไร กับอาชีพในอนาคต ใช่ครับ ตอนนั้นในหัวผมก็มีแบบนักดนตรี ครูดนตรีไง ก็เลยแบบคิดว่าแบบเป็นครูดนตรีดีกว่า เพราะว่ามันจะแบบมั่นคงในชีวิตกว่านะครับ แต่พอม.6 ผมก็แบบได้มาลองทำหนังดูแบบเป็นโครงการของโรงเรียนนะครับ ก็เลยแบบตอนนั้นก็เริ่มมีความสับสนแล้วว่า เราจะแบบไปทางนิเทศดีไหม เพราะว่าการทำหนังเราก็รู้สึกแบบสนุกไปกับมัน แล้วก็ตอนนั้นก็อยากทำ YouTube ด้วยก็เลยแบบหรือว่าเราจะลองเป็นทางนิเทศดี ตอนนั้นก็แบบเลือกแต่สุดท้ายก็เลือกการเป็นครูดนตรีครับ เพราะว่ารู้สึกว่าการเป็นครูเนี่ยมันน่าจะแบบมั่นคงในอนาคตมากกว่าใช่ไหม ตอนนั้นอ่ะมันแบบไม่ได้หาความรู้อะไรเลย ก็คิดว่าแบบเอาความคิดตัวเองว่าแบบ การเป็นครูน่าจะแบบ มั่นคงดีก็เลยแบบเป็นครูดีกว่า ก็เลยได้สอบเข้ามหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรนะครับ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์สาขาดนตรีศึกษานั่นเองครับ ถึงจะอยู่ในคณะมนุษย์ครับ แต่ก็เป็นการเรียนหลักสูตรเกี่ยวกับครูนั่นเองนะครับ เรียน 5 ปีนะครับ ซึ่งปัจจุบันน่าจะเรียน 4 ปีกันแล้วมั้งครับ หรืออาจจะกลับมาเรียน 5 ปีแล้วก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ ส่วนเหตุผลที่ผมคิดจะซิ่วนะครับ ก็เป็นช่วงประมาณ ปี 2 เทอม 2 นั่นเองครับ ก็คือช่วงนั้นนะครับก็เป็นแบบ ผมกับเพื่อนอีก2คนได้รับหน้าที่เป็นคนเปิดเพจลงรูปและลงกิจกรรมของเอกดนตรีศึกษานะครับดนตรีศึกษานะครับ <coughs> เพราะว่าผมมีกล้องแล้วก็พอจะแบบเปิดเพจอะไรได้นะครับ อาจารย์ก็เลยให้พวกผมเปิดเพจแล้วก็เป็นการลงรูปแล้วก็โปรโมทสาขาไปในตัวด้วยครับ ก็ช่วงนั้นก็แบบมีงานแบบงานกีฬาของม.ระหว่างมหาลัยด้วย แล้วก็มีงานต่างๆ ซึ่งผมก็ได้ไปถ่ายรูปไปทำอะไร เป็นเบื้องหลังนะครับ ตัดกล้องมากกว่าจับเครื่องดนตรีอีกตอนนั้นน่ะ แล้วก็ได้ตัดตรงตัดต่อด้วยอะไรพวกนั้น แล้วก็เริ่มมีคำถามในใจว่า เรามาถูกทางจริงหรือเปล่า แบบเรามาเล่นดนตรี เราชอบในดนตรีจริงหรือเปล่า อะไรแบบนี้ แต่เกรดผมไม่ได้แย่นะ เอาจริงๆผมกล้าพูดเลยว่าเกรดผมไม่ได้แย่ แต่ว่าผมแบบเริ่มแบบไม่สนุกกับการแบบเล่นดนตรี ไม่สนุกกับการซ้อมดนตรี จับเครื่องดนตรีเงี้ย มันเป็นมาตั้งแต่ผมใกล้จบม.6 แหละ เพราะผมแข่ง ศิลปหัตถกรรมแล้วมันซ้อมหนักมาก ซ้อมแบบจะคนอื่นอาจจะมองว่าไม่หนักแต่ หรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ผมอะสำหรับผมมันรู้สึกว่ามันหนัก แล้วมันรู้สึกแบบ เฮ้ยมันเบื่อที่จะแบบจับมันแล้วอะไรแบบเล่นมันแล้วนะครับ
นั่งเหลา
แล้วก็รู้สึกว่าการได้ตัดต่อการได้แบบถ่ายรูปเงี้ยมันสนุกแล้วก็มีความสุขมากกว่าการเล่นดนตรี แล้วพอผมมานั่งคิดถึงอนาคตว่าถ้าผมจบสาขานี้ถามว่าผมทำได้ไหมผมทำได้การได้สอนนักเรียนเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าผมโตไปผมจะแบบไม่น่าทำได้เต็มที่กับอาชีพนี้ก็เลยแบบคิดเรื่องซิ่วมาสักพักก็แบบหาข้อมูล ดูอะไรต่างๆแบบดูการแบบแนะนำการเรียนอะไรแบบนั้นของรายการพี่ลูกกอล์ฟอะครับรายการอะไรนะ อะไรสักอย่างที่มันมีคอนเซปต์ว่าเพราะชีวิตไม่ได้มีตัวเลือกแค่ A B C อ่ะอันนั้นอ่ะผมก็นั่งฟังเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรแบบนั้นแล้วก็ตกตะกอนกับตัวเองว่าหรือว่าเราจะซิ่ววะ อะไรแบบเนี้ยแล้วก็ผมไปเจอบทความหนึ่งว่าแบบ เชิงผมจำไม่ได้แล้วนะว่าบทความนั้นเป็นบทความอะไรแต่ว่าผมจำแบบคร่าวๆว่าแบบถ้าเราไม่มีความสุขกับตรงไหนอ่ะเราก็ไม่ควรจะแบบอยู่ตรงนั้นเราควรจะอยู่แบบ ตรงที่เรามีความสุขมากกว่าอะไรแบบเนี้ยครับผมก็เลยแบบ คิดเรื่องซิ่วขึ้นมาก็ปรึกษาเพื่อนแล้วก็คุยกับตัวเองถามตัวเองตลอดว่าแบบหรือว่ากูจะซิ่วดีไหมอะไรแบบเนี้ยแล้วสุดท้ายผมก็ตัดสินใจจะซิ่ว แต่เราต้องผ่านด่านแรกไปก่อนด่านแรกไปก่อน <laughs> ก็คือครอบครัวนั่นเองครับถึงเรามีจุดมุ่งหมายอยากซิ่วยังไงแต่ว่าถ้าครอบครัวไม่ให้เราก็แบบ มีปัญหานิดนึงว่าอาจจะซิ่วไม่ได้นะครับก็เลยเราก็คิดหาเหตุผลว่าทำไม ไม่ใช่เหตุผลที่เอาไปแค่เถียงนะครับเป็นเหตุผลจริงๆที่เราต้องการว่าเราจะซิ่วไปเพื่ออะไรเราจะซิ่วไปคณะไหนเราจะซิ่วไปทำไม แล้วจบแล้วเราจะมีงานทำที่มั่นคงหรือเปล่าอะไรแบบนั้น แต่ผมคิดว่านะครับ ถึงเราจะจบแบบ วิศวะหมอหรืออะไรแต่ว่าถ้าเราแบบไม่พยายามหรือเราไม่มี passion นะครับมันก็ไม่มั่นคงสักอาชีพหรอกครับ เพราะว่าเราก็จะทำงานนั้นไม่มีความสุขทำไปก็แบบเดี๋ยวก็ออกลาออกอะไรแบบนี้อันนี้คือที่ผมคิดนะครับจนแบบไปคุยกับพ่อแม่ว่าแบบผมขอซิ่วได้ไหม แบบซิ่วไปเรียนคณะแบบนิเทศได้ไหมเพราะว่ารู้สึกว่าผมแบบไม่มีความสุขแล้วก็รู้สึกแบบไม่อยากเป็นครูแล้วอะไรแบบเนี้ยตอนแรกแม่ผมก็ถามนะครับว่าแบบจะดีหรออะไรแบบเนี้ยเพราะรู้สึกว่าครูก็เป็นอาชีพที่มั่นคงอีกอาชีพหนึ่งแต่ก็มีพี่สาวที่ช่วยแบบถ้ามันไม่เรียนไม่มีความสุขเรียนจบไปยังไงผมก็ไม่เป็นครูอยู่ดีอะไรแบบเนี้ยก็เลยแบบแม่ก็อนุญาตครับ พอแม่อนุญาตปุ๊บผมก็แบบหาข้อมูลเลยว่าแบบเด็กซิ่วจะเป็นยังไงเด็กซิ่วจะที่ไหนรับเด็กซิ่วบ้างอะไรแบบเนี้ยก็หาข้อมูลเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตอนแรกผมอ่ะจะเข้าแถวบ้านแบบมอแถวบ้านอย่างนเรศวรมอเชียงใหม่อะไรแบบเนี้ยในรอบหนึ่งเพราะผมขี้เกียจไปสอบใหม่เว้ยทุกคนผมขี้เกียจไปสอบใหม่ผมเลยคิดว่าจะเข้ารอบหนึ่งรอบรับตรงเพราะว่าผมขี้เกียจไปสอบใหม่แต่ผมไม่ได้หาข้อมูลว่ามันต้องสอบใหม่ไหมก็เลยแบบเข้ารับตรงดีกว่าแบบหาข้อมูลว่าที่ไหนรับตรงเข้าได้บ้างก็เลยแบบหาไปสรุปมอภาคเหนือส่วนใหญ่อะรอบหนึ่งอะเขาไม่ค่อยรับเด็กซิ่วเว้ยทุกคนแบบ เขาจะแบบรับแค่แบบเด็กที่กำลังศึกษาอยู่ที่ม.6 อะไรแบบนั้นเด็กจบไปแล้วแล้วจะซิ่วอะรอบหนึ่งเขาจะไม่ค่อยรับเว้ยแบบภาคเหนือแบบมช.มนเรมแม่โจ้อะไรพวกนี้ที่ผมหา ใช่พอหาไปหามาผมก็คิดว่าเป้าหมายในใจก็คือมากรุงเทพเว้ยเพราะว่านิเทศศาสตร์ก็ยอมรับว่ามันต้องใช้เรียนเกี่ยวกับสื่อใช่ปะแล้วก็จังหวัดที่แบบตรงกับสาขาเราอ่ะก็คือกรุงเทพมหานครเพราะว่ามีทั้งแบบเรื่องกิจกรรมเรื่องอีเวนต์อะไรพวกเนี้ยที่แบบตรงกับสายงานเราใช่ปะผมก็เลยเข้ามาหาในว่ากรุงเทพอ่ะมีอะไรบ้างผมก็ลองส่งไปแบบ2ที่ว่าแบบศิลปากรกับส่วนนั้นเนี่ยแหละแล้วแม่ ไม่ให้เรียนเอกชนก็เลยแบบลองหาดูเพราะว่ารู้สึกเรียนราชภัฏมาไงเรียนราชภัฏมาไงก็รู้สึกว่าการเรียนราชภัฏมันก็ไม่แย่ขนาดนั้นสำหรับม.รัฐนะก็เลยแบบยื่นสมัครไปจนแบบติดราชภัฏเป็นคณะวิทยาการจัดการสาขานิเทศศาสตร์แขนง ภาพยนตร์และสื่อดิจิทัลครับแต่ตอนนี้ราชภัฏสวนสุนันทาของเราอ่ะมีวิทยาลัยนิเทศศาสตร์ที่นครปฐมแล้วครับแต่ก็ยังสามารถเรียนที่เขตกรุงเทพก็มีนิเทศศาสตร์เหมือนกันนะครับก็ลองหาข้อมูลกันได้ หรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างก็ได้ครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาตอบให้ครับ
นั่งเหลา
พอเข้ามาเรียนนะครับพอเข้ามาเรียนเสร็จก็เป็นยังไงก็คือแบบก็วุ่นวายนิดนึงอ่ะแล้วก็ผมก็แอบกลัวว่าแบบ ผมจะมีเพื่อนไหมผมจะแบบเป็นเด็กซิ่วนะเขาจะแบบเป็นเพื่อนกับผมไหมแบบเพราะผมแก่กว่าเขาไง แต่แก่กว่าเขาแค่1 ปีเพราะว่าผมเข้าเรียนก่อนเกณฑ์ก็เลยแบบ ยังอายุน้อยอยู่ <laughs> อายุน้อยว่าสั้น เข้ามาผมก็ยังไม่บอกใครว่าผมเป็นเด็กซิ่วเว้ยผมเข้ามาโดยการแบบเนียนๆเข้ามาแล้วคือแบบมันจะมีเพื่อนผมคนนึงแบบสร้างกลุ่มของภาพยนตร์ส่วนนั้นเว้ยแล้วพอผมก็เข้าไปแล้วก็คุยคุยคุยได้เป็นเพื่อนกันแต่อยู่คนละ sec คือแบบคนละห้องนะผมอยู่ sec 2มันอยู่ sec 3อะไรแบบนี้แล้วพอเข้ามาผมก็แบบต้องหาเพื่อนในห้องใช่ปะผมก็แบบในไลน์มันมีคนนึงเว้ยแบบชอบตอบตอบตอบแล้วมันไม่รู้ว่ามันคุยกับรุ่นพี่ที่แฝงตัวเข้ามาแล้วมันก็ตอบตอบ พูดคำหยาบอย่างมันเลยผมก็ไอ้นี่น่าจะแบบเป็นเพื่อนได้เพราะมันดูแบบ friendly ใช่ปะผมก็ลองทักมันไปมันก็อยู่ห้องเดียวกับผมไงคนคนนั้นก็คือน้องเซฟนั่นเองนะครับผมตั้งเป้าว่า ไอเนี่ยน่าจะพากูจบได้แบบน่าจะแบบทำงานด้วยกันได้ก็เลยแบบเริ่มทักไลน์ทักเฟซอะไรแบบเนี้ยมันก็บอกว่าผมมาแปลกเพราะว่าผมอะทักไปโดยไม่รู้จัก แต่ไปไปมาเสือกสนิทเสือกวะโทษครับไปไปมากับสนิทกันอย่างเงี้ย ก็เลยกลายเป็นเพื่อนกันแล้วก็เนี่ยผมมาทำช่องด้วยกันตอนปีหนึ่งอะตอนเป็นกลุ่มเพื่อนแรกๆอะไอเซฟอะไม่รู้แล้วกลุ่มในนั้นอะก็ไม่รู้ว่าผมอะเป็นเด็กซิ่วจนมีวิชานึงเป็นวิชาเกี่ยวกับประวัติของภาพยนตร์ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงเงี้ยอาจารย์ปั๊มชื่ออาจารย์ปั๊มนะครับที่สอนอ่ะก็คือถามว่า นักเรียนคนไหนใครซิ่วมาบ้างแบบเป็นเด็กซิ่วอายุเยอะสุดผมก็แบบไม่อยากบอกใครไงผมก็แอบแอบยกมือแต่ผมลืมไปว่าผมนั่งแบบตรงกลางเลยอ่ะอาจารย์เขาเอ้าเธอเหรอเราคือทั้งห้องก็คือแบบเหมือนไก่อ่ะหันมาปุ๊บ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 ผมก็ ครับผมเป็นเด็กซิ่วครับแล้วเพื่อนไอเซฟไม่หันมาแบบเนี้ย ฮะอย่างเงี้ยหันมาแบบตกใจว่าแบบเอ้ามึงเป็นเด็กซิ่วเหรออะไรแบบเนี้ยแต่ว่ามันหลุดเลยคำว่าแบบพี่น้องไปแล้วก็เลยเรียกมึงกูมาผมก็ไม่ติดอะไรเพราะผมมาเป็นเพื่อนผมไม่ได้มาเป็นพี่ใช่ มันก็แบบเด็กซิ่วไม่ต้องกลัวครับว่าแบบเขาจะไงมันอยู่ที่การวางตัวของเราเว้ยถ้าเราวางตัวเป็นรุ่นพี่อ่ะพวกน้องๆอ่ะก็จะเห็นเราเป็นรุ่นพี่ไงแล้วมันก็จะแบบเป็นรุ่นพี่เราไม่กล้าเล่นแต่ถ้าเราวางตัวมาเป็นเพื่อนอ่ะเราก็จะมาเป็นเพื่อนเว้ย
นั่งเหลา
สังคมในนั้นก็ดีครับก็ตั้งแต่ซิ่วมาก็รู้สึกโอเคครับแบบมันไม่มีปัญหาเกี่ยวกับสังคมเพื่อนนะแต่ว่าเราก็ต้องเลือกเพื่อนคบด้วยว่าแบบเราต้องมองคนแบบว่าเราจะคบคนนี้ดีไหมคนนี้จะพาเรารอดไหมอะไรแบบเนี้ยจนมาถึงตอนนี้กำลังขึ้นปี2ผมก็รู้สึกว่ามีความสุขแล้วเกรดผมอ่ะก็ดีด้วยแบบผมไม่รู้ว่าถ้าผมไม่ตัดสินใจซิ่วอ่ะมันจะเป็นยังไงกับเกรดที่นู่นแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมตัดสินใจถูกว่าที่ผมซิ่วมา มันเป็นสิ่งที่ผมเลือกทำถูกแล้วนั่นเองนะครับ
นั่งเหลา
ก็จบไปแล้วนะครับกับประสบการณ์การเป็นเด็กซิ่วของผมนั่นเองนะครับ ทุกคนอาจจะมีคำถามเยอะแยะมากมายนะครับ ผมก็เลยจะทำคลิปแยกอีกคลิปนะครับ เป็นคลิปที่ผมจะไปหาคำถามว่าเด็กที่อยากซิ่วอ่ะเขามีคำถามอะไรกันแบบกังวลอะไรกัน แล้วผมก็จะมาตอบในด้านของผมว่าประสบการณ์ของผมที่ไปเจอมารู้สึกยังไงมีประสบการณ์อะไรบ้างนะครับ ส่วนใครที่มีคำถามเกี่ยวกับการซิ่วหรือการเรียนของคณะวิทยาการจัดการสาขานิเทศศาสตร์แขนงภาพยนตร์และสื่อดิจิทัลของสวนสุนันทานะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่าง แล้วผมก็จะยกมาตอบในคลิปถัดไปนะครับ ผมจะตอบได้แค่ในมุมมองของผมนะครับ ผมบอกไว้ก่อน ก็จบไปแล้วนะครับกับช่วงนั่งเหลานะครับ ก็ชอบหรือไม่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะครับ <laughs> วันนี้นะครับช่อง CHAOS Station ของเราก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย